ถุงม,มือนักฝึกศักดิ์แล้วก็รับไปทีเธอ,อไม่อเองานยุ่งไม่ถึงได้วานหรอกนะเฮ้ยอ,อะไรกันเนี่ยแย่แล้วไม่มมสิครับวันนี้ไม่ว่าจะยังไงก็ขออยู่บ้านละถึงอยู่บ้านไปก็ไม่ได้อ่านหนังสือสักหน่อยก็แค่หน่อยกินไปกินมาเท่านั้นไม่ใช่หรืองไงอ,อ่ะเพราะอยากให้าไปจับฉลากถึงได้วานอยู่นี่ยังไงละ่ะเข้าใจหรือยังแม่ ถ้าจะให้ออกไปข้างนอกนะให้ผมตายซะย,ยังจะดีกว่าอย่าพูดเบอ้อไปหน่อยเลยเอาฝากด้วยนะอ,อ,อ,อีกแล้วสินะไปทำให้ใจแอนโกรธอ,อีกแล้วละสอิอ๋อพอที่เดอพอสักทีก็ได้ย<อ>ินชื่อกันหนาวแล้วอ่ะ มาเป็นซะแบบนี้แล้วจะได้อะไรกันเล่านี่จะไม่ยอมเอาไปช่วยชีวิตได้ยังไงอะฮะแม่ตั้งสติไว้น่อยดินี่มานี้มานี้มานี้ตั้งสติให้ดีนะฉันไม่อยากไปอ่ะมันช่วยไม่ได้นะเจ้าของวิเศษมาให้ใช้แล้วกันนะเอามาะถุงมือนักฝึกสัตว์ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ร้ายที่ดุหรือว่าอารวาดแค่ไหนก็ตามขอเพียงใช้สิ่งนี้ลูบใต้คางก็จะสงบลงทันทีเลยจริงเหรอแล้อย่าเพ่นนะ โนบิตะ no ถ้าอยู่ในบ้านแล้วก็ต้องทำที่แม่สั่งนะ,ะ,ะมานี่มานีลูบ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 ลูลูลลลลนั่งร<อ>้อง,งนั่งรงนั่งรองน,นั่งรอง,น,งนั่งร้องนั่งร้องนังหัไปได้แล้วไปเลย้มจังลยดีจังดีจังกรไร้อมอนด์น้หน่อยพ นั้นนะขยิมหน่อยนะโอ้โหพี่ยอดเลยเยีทีหนึงได้ผลแค่หานาทีเองเท่านั้นนะเข้าใจแล้วนะห้านาทีนะอย่าเลิมนะไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้วออกมาเลยออกมาเลยใจแอดเออกมาเลยหวายใจ เราทำอะไรอยู่แล้วเนี่ยฮะตัววจนเข้าไก้ไม่ได้แล้วอ่ะฉันไม่ขาเข้าใกล้ทำไมเข่าไก้ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะสิแหม่ถุงมือก็มีแล้วถ้าเป็นลูกผู้ชายก็ต้องแสดงความกล้าหน่อยเด็กต้องกล้าเขาไว้ใช่แล้วมีถุงมืออยู่ไม่ต้องกลัวสิกล้าเขาไว้คิดว่าปีนี้ใครจะชนะกันนะฮะใจแอนไงเล่าใจแอน เลยนะคยความกลัวนมันฝังใจฉันสะแล้วล่ะก็ช่วนไม่ได้นะถ้าไม่เข้าใกล้ก็แตะค้างไม่ได้ด้วยออะเอางั้นเอางนี้ก็แล้วกันนะจันบินอะไรบินไหนบินบินโอ้โห เอาเอะเอาแล้วไปที่สวยเลยเอเอเอาลงเออถ้าเป็นหมาแล้วว่าคอคือบมาบมามายอดนะยอดเลยทำสำเร็จแล้วถ้าจะทำก็ทำได้นี่นะบล็อกบอกไปได้บล็อกบล็อกดีดีดีบล็อกบลอกหง่งไปเลยบล็อกบล็อกแบบนี้ใช้ได้แล้วสินะมาลองทำดูแล้วมันก็ง่ายนี่เนาะเอยยอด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 เออจริงสิให้ทุกคนได้เห็นกันดีกว่าอ่ะเริ่มอีกแล้วสิ อว่าอะไรนะเออปลาปลาปลาไม่ว่าไม่มีไปทําให้ทุกคนสนุกกันดีกว่าเฮ้จริงนะเป็นการแสดงที่ตื Aí, ่ я, <huh Becca good food> นเต้นเต็มร้อยเลยกันย้ายอยู่เรื่อยเลยจีว่าไงนะเออปลาปลาไม่ได้ว่าอะไรละอ้าวเมื่อกี้ได้ยินอยู่แววแววมาดูการแสดงกันดีกว่านะจ๊ะโอยลอยลอยจะโมวิสานอยู่ตรงนั้นเลยเตรียมใจตายได้เลยจีอ้าวใจแอนโกรธวิ่งมาโนูนแล้วล่ะเชิญชมได้เลยวางใจเถอะ มาสิมาสิชะคอริลารูปูกรูๆรูปรูปโดรบแล้วอะอะ๊อกบ๊อกป๊อกบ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 อกบ๊อับ๊อกนั่งบ๊อกบักบ๊อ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 ีบ๊อกย๊อกบิอกบ๊อกบ๊อกป๊อก๊อกป๊อกบ๊อกบ๊อกป๊อกบ๊อกบ๊อกบ๊อกกบ๊อกบอกอกบอกบ๊กกกที่ยากว่านี้อกเอาล่ะ แต่จากนี้ไปจะให้กระโดดขึ้นไปบนแท่นที่วางเนี่ยตามลำดับเลยนะแล้วให้ลอดผ่านห่วงนี้เชิญชมได้เลยและถ้าหากพอใจก็กรุนาะปรบมือให้ผมด้วยนะครับเอามะโดดบ๊อกบอกบอกโดดโดดโดดบ๊อกบอกบอกเป็นไงเป็นไงบ๊อกบ๊อกบ๊อกโดดแล้วเก่กนะมอง,องมากเก่งมากเหมอือนนักศึกสาจริงๆด้วยนาปีสานเนี่ย <laughs> งั้นเพื่อตอบรับเสียงเชีย re, ร์คราวนี้จะยกให้สูงขึ้นนะห่วงอันนี้ สูงีนิดหนึ่งเอากระโดดได้เลยจ้า๊อกบอกบปอกป๊อกบอกโดดอกอกว่า้ยเยอ่ะมันไม่เป็นแบบนั้นนะมาี่เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งจะเออได้เวลาแล้วอ,อ,อจิว้วยนี่นี่นี่เลย5านาทีแล้วนะว้ายเหรอจิ้วเร็วากว้าวไว้เลยนะบอกให้เจ้าป่าจิ้ว เป็นไรไม่เป็นไรเมื่อกี้ตกใจถึงได้หนีแต่ว่าต่อให้โกรธแค่ไหนนะขอแค่ใช้ถุงมือเนี่ยลูบใต้คางก็สบายหายห่วงเลยปุ๋ยเป็นทางถูกก็เลยลูก้าไม่ได้อะไรไรเป็นทางถูกทางนี้จะมทำอะไรไม่ได้เนาะน้อยงไม่ให้หัวตื้นน้อยๆน้อยๆน้อยๆ ออกมาเลยนะอย่ามปซ์ออกมาลยหาแล้วอัดยูไหนยนะุ่งอะไรที